จากนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องจับต้องได้ของสำนักงานกศน สำนักงานกศนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ข้อที่ แปด ส่งเสริมสนับสนุนการฝึกอาชีพเพื่อการมีงานทำ Reskill Upskill และออกแบบรับรองความรู้และความสามารถ และข้อที่ เก้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับทุกภาคีเครือข่าย และภาคเอกชนในการฝึกอาชีพและส่งเสริมการตลาด เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้า กศน.ขยายช่องทางการจำหน่าย นำไปสู่การขับเคลื่อนในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง ในการส่งเสริมอาชีพ โดยเน้นกระบวนการการคิดเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ เพิ่มพูนรายได้ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการจัดการชีวิตของตนเอง ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการดำเนินการดังกล่าว นำมาสู่ศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน โอ โอ ซี ซี ของกศน.อำเภอแม่สะเรียง เป็นสถานที่จัดแสดงสินค้า ประชาสัมพันธ์ จำหน่ายหรือสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ตลอดจนให้คำปรึกษาความรู้เกี่ยวกับการผลิตและการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ เพื่อเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอำเภอแม่สะเรียง กศน.อำเภอแม่สะเรียงขอขอบคุณค่ะ